สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทานข้าวผัดชาฮั่ง สั่งเป็นมังสวิรัติไปนะคะ คือไม่ใส่เนื้อสัตว์เนาะ ชุดนี้นะคะ 95 บาท คือที่นี่นะคะ หลานก็จะให้เขาทานข้าวในบ้านนะคะ 2 วันแล้วก็สลับกันเนาะแล้วก็ทานข้างนอก 1 วัน 2 วัน 1 วันก็จะสลับนับแบบนี้ไปนะคะ วนไปเนาะถ้าทานข้าวบ้านครบ 2 วันก็จะต้องสั่งให้เขาทานในบ้าน 1 มื้อนะคะ คือมื้อเย็นเนาะก็เป็นถ้าเป็นวันช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยกลางวันเขาจะทานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเป็นมื้อเย็นเราจะให้เขาแบบนี้นะคะ คือชินกับการที่ให้หลานทานแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นขิงดองนะคะ ขอเพิ่มพิเศษไปนะคะ ก็เลยจะได้มา 2 ถุงนะคะ ข้าวผัดชาฮั่งนะคะ เขาจะไม่ได้ให้แตงหรือว่าให้อะไรนะคะ เขาจะมีแค่ขิงดองแล้วก็น้ำมันพริกเผานะคะ แค่นี้เองเนาะ แต่ถ้าเราจะขอเป็นซอสหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะให้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ขอไปเนาะ อันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นนะคะ ต้นหอมญี่ปุ่น คือพี่อ้อยคิดว่าอนาคตพี่อ้อยคงจะไม่ได้ทำอาหารเนาะ อาจจะต้องเป็นการสั่งทานนะคะ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วหนึ่งจานที่สั่งมาเนี่ยพี่อ้อยทานไม่หมดนะคะ พี่อ้อยจะใช้แค่จะทานได้แค่ครึ่งเดียวเนาะส่วนใหญ่แล้วก็จะแบ่งให้ลูกไปนะคะ เพราะว่าถ้าลูกสั่งมาอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งไปให้ลูกครึ่งหนึ่งแล้วก็ของพี่อ้อยแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ทานด้วยกันค่ะข้าวผัดชาฮั่ง ร้านบะหมี่เลข8นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องเนาะ การกดไลค์กดแชร์ เท่าที่พี่อ้อยสังเกตดูก็ ไม่น่าจะมีนะคะสำหรับช่องพี่อ้อยเนาะเพราะว่าดูจากการ ยอดไลค์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่พี่อ้อยก็ ไม่ซีเรียสนะคะ ก็คือ เป็นการพูดที่ติดปากหรือว่าชินปากเนาะเพราะว่าพี่อ้อยทำช่องมาหลายปีนะคะ พี่อ้อยก็จะติดคำว่ากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ทักทายพูดคุยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ พี่อ้อยก็วางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ